กลับมาพบกับรายการที่ความเหมือนของเสียงจะทำให้คุณคว้าเงิน 1 ล้านบาท และนี่คือ Hidden Singer Thailand
เสียงลับ
จับไมค์
Presented by Bangkok Airways
ผ่านไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้สำหรับเสียงลับของคุณป๊อตโมเดิร์นด็อกนะครับคราวนี้เนี่ยมาถึงเสียงลับคนที่ 2 กันบ้างครับ
เสียงลับคนที่2นี้เป็นเสียงลับที่สามารถเอาชนะศิลปินต้นแบบมาได้แบบขาดลอยครับ
โหผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง
อึ้งตอนนั้นมาก
คนคนนี้เนี่ยศิลปินต้นแบบคนนี้นี่คือเขาร้องเพลงดีมากแทบจะไม่มีการผิดพลาดในการร้องเพลงมาตลอดชีวิตเขาเลยนะ
และในวันนั้นเขาเรียกว่าแทบไม่มีผิดพลาดมาทุกรอบ
ทางเดินแคบมากออกจากสตูไปคือกลับบ้านไม่รู้ต้องใช้ชีวิตยังไงต่อ
โอ้โห
พี่พลพลครับ เป็นยังไงฮะวันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังจำได้ไหมครับ
ยังจำเหตุการณ์นั้นได้ไหมครับ
จะย้ำให้อายทำไม
ที่บอกว่ารักก็จากไปแล้ว ที่ช้ำไปแล้วก็ยังไม่แล้วกันไป
ต้องสงบสถานการณ์ก่อนเพราะว่าตอนนี้วุ่นวายไปหมด
อะไรอ่ะ
วุ่นวายไปหมด
แล้วแต่พ่อ
พี่พลพลตกรอบครับผม
และมันก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆครับ
เฉยๆครับ
ไม่เคยกดดันขนาดนี้มาก่อน
ครับผม
แล้วก็ซึ่งผมก็อายนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ยังไม่รับงานเลยนะครับ
ครับผมหลายคนเนี่ยฮะเสียงลับนี่รับงานไปแทนพี่หมดแล้วนะ
ครับผม
ใครที่วันนั้นไม่ได้ฟังแล้วก็พลาดไปผมว่ามาตอกย้ำตรงนี้แล้วกันว่าเสียงลับคนนี้เสียงเหมือนศิลปินต้นแบบกว่าศิลปินต้นแบบอีกเหรอขอต้อนรับนะฮะกับคนคนนี้นะฮะเขาคือคุณแม็กนิตินัยนักหินลาดครับผม
สวัสดีครับผมแม็กนิตินัยนักหินลาดเป็นเสียงลับของพี่พลพลนะครับ
ถ้าพูดถึงน้องแม็กเนี่ยเขามีเนื้อเสียงที่คล้ายคลึงกับพลพลอย่างมาก
คุณแม็กครับผมวันนี้คุณแม็กนะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทไปนะครับผม
พอได้ยินผลโหวตนะฮะรู้สึกว่าขาสั่นมือสั่นไปหมดเลยนะฮะสามารถจะเอาชนะพี่พลได้นะครับเพลงในรอบชิงนะครับก็ใช้เพลงแค่มีนะฮะผมก็ฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่นะครับผมเพลงนี้นะครับก็มีพี่พลนะครับมาช่วยฝึกซ้อมร้องให้นะครับ
ใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน
ก็เป็นกำลังใจให้น้องแม็กนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของพลพลหลายๆคนแล้วนะก็ทำให้เต็มที่อย่างที่บอกว่าโฟกัสมาที่พลพลอย่างเดียวร้องเพลงพลพลนึกถึงหน้าพลพลคนเดียวเลยนะครับ
ตกลงเขินไหมครับพี่
ตรงนั้นยังไม่พอนะครับมาย้ำถึงที่นี่
ครับผม
เข้ามาย้ำถึงในบ้านเลยนะครับ
จะกลับมารับงานเป็นเสียงตัวเองอีกครั้งเมื่อไหร่ครับพี่
<laughs> ขอเวลาทำใจสัก โอ้อีกนานนะ สักเย็นนี้แล้วโทรมาแล้วกันนะครับนะฮะ
โอเคได้ครับครับผมคุณผู้ชม200คนในสตูดิโอก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดฟังเสียงลับของคุณพลพลแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนเลยกดปุ่มสีแดงนะครับส่วนถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป๊ะๆกดปุ่มสีเขียวนะครับ
ครับผมอ่ะไม่งั้นตอนนี้นะฮะเขามาในเพลงนี้ครับผมแค่มีครับ
อาจจะมีน้อย แต่ไม่ขอให้มีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจที่หวังดีอุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักเข้าใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้
โหวตได้เลยครับถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่าเสียงลับคนนี้นะครับยังไม่เหมือนคุณพลพลนะฮะกดปุ่มสีแดงนะครับแต่ถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับเสียงของคุณพลพลเป๊ะๆกดปุ่มสีเขียวได้เลยครับ
กดเลยครับจะเป็นปุ่มแดงหรือว่าปุ่มเขียวนะฮะรีบกดนะฮะเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วผมจะนับถอยหลังแล้วนะครับ3 2 1หมดเวลาครับตอนนี้ทุกคนถ้าทางจะโหวตแล้วนะฮะก็ไปพบกับเขาเลยเสียงลับของพี่พลพลนะครับคุณแม็กนิตินัยนักหินลาดครับ
อุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉัน รักกันตลอดไป ด้วยใจที่หวังดี อุ่นใจแล้วหนาวเย็นสักแค่ไหน เมื่อมีรักเข้าใจจะมีอะไรอุ่นกว่านี้ อยู่ในความรัก อาจจะเหมือนว่าไม่มีใใคร แต่รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี รู้ว่ามีเธอ เธอที่เข้าใจถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี
นี่เลยครับเสียงลับของคุณพลพลนะฮะคุณแม็กนิตินัยนักหินลาด
ผม
โอ้โหเป็นไงนี่คนที่สองกดดันไหมครับ
ตื่นเต้นมากครับผม
รู้สึกว่าตอนซ้อมผมได้ยินมาว่าคุณกดดันจนน้ำตาคุณไหลหรือว่าร้องไห้จริงหรือไม่ฮะ
ก็มีนิดหน่อยฮะ
<laughs> น้ำตารื้นๆเลยคุณว่าน
ครับผม
ผมถามพี่พลพลดีกว่าวันนี้มาฟังเสียงคุณแม็กอีกครั้งรู้สึกไงบ้างครับ
วันนี้ แม็กตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนไม่มีเพื่อนร้องอ่ะ เวลาร้องกับเพื่อนๆเขาจะแบบแตกต่างจากเพื่อนมาก
ครับ
แต่ว่าพอมาร้องคนเดียวแล้วแบบ เขาหดหู่อยู่คนเดียวอะแบบว่าเขาน่าจะ ปลดปล่อยมากกว่านี้ร้องให้สบายกว่านี้
กูรูอีกท่านหนึ่งที่รู้จักเสียงของคุณพลพลเป็นอย่างดีก็คือพี่ปังพี่ปังฟังแล้วรู้สึกไงบ้างฮะกับเสียงของคุณแม็กซ์
ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนเจอพลพลคนแรกเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็จำได้ทุกอย่างวิธีการร้องของเขา สำหรับคุณแม็กซ์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบความเหมือนเนี่ยวิธีการก็คนละแบบเนื้อเสียงก็คนละแบบ ในความคิดผมยังเหมือนไม่พอครับ
วันนี้เป็นอะไรล่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่คือ
ต้องเรียกชื่อ
คือเราเชียร์เขาที่ผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่า วันนั้นเหมือนมากแต่เข้าใจว่าวันนั้นเนี่ย ร้องแค่ท่อนเดียวแล้วร้องไม่ได้ยาวหรือว่ามีเนื้อเยอะขนาดนี้ น่าสงสารนะวันนี้นะ
สงสารตัวเองก่อนสงสารตัวเองก่อน
อย่าไปกดดันครับคุณแจ็ค
อย่าไปกดดันเขาสิ
เดี๋ยวเขามีอีกเพลงเดี๋ยวเขามีอีกเพลง
อันนั้นเขาร้องคล้ายๆพลพลแต่สภาพเรานี่ภาระเพื่อนภาระโอ้โห
ภาระเพื่อนมากเลย
ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าผมไม่อยากให้พี่กดดันเป็นกำลังใจให้แล้วกันครับพี่ นะครับ
ตอนนี้เป็นความคิดเห็นจากกูรูของพวกเราที่เชิญมานะครับ การโหวตเนี่ยจบลงไปแล้วสำหรับเพลงเมื่อสักครู่นี้แต่วันนี้คุณแม็กซ์ยังมีเพลงให้เราฟังอีก
ครับ แน่นอนนะฮะเมื่อกี้หลายๆคนแจ็คบอกว่าเฮ้ย คุณเปลี่ยนเหมือนเป็นคนละคนเลย
ครับ
แต่วันนั้นผมอยากจะย้อนสำหรับใครที่ไม่ได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ดู Hidden Singer Thailand ว่า
ครับผม
เหมือนขนาดไหนฉะนั้นผมจะตอกย้ำกับเพลงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเพลงชั่วฟ้าดินสลายและไหนๆวันนี้ พี่พลพลก็มาเป็นกูรูของเราด้วยจากศิลปินต้นแบบนะฮะมาเป็นกูรูฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่พลพลอีกครั้งนะครับลองมาโชว์แบบวัดกันให้เห็นไปเลยว่า ใครคือพลพลตัวจริง
ครับผม
เอาอีกเหรอ
เอาสักหน่อยครับพี่
ขอเรียนเชิญนะครับพี่พลพลครับ งั้นตอนนี้นะฮะเราไปพบกับการแก้ตัวนะครับของพี่พลพลอีกครั้งนะครับด้วยเพลงนี้ครับชั่วฟ้าดินสลายครับ
วัยรุ่นเสียงมาหน่อยเร็ว มันเกิดอะไรกับคำว่ารัก ที่คิดว่าซึ้งใจเกินคำไหนใดๆที่เธอก็ร้ายกับเรากว่าทุกคำหัวใจเขาทำด้วยอะไร ชั่วฟ้าดินสลายสัญญาใจคนไหนบอกรักแล้วไม่ลวงหลอกคนที่บอกอยู่ที่ไหน ก็ฟ้ายังฟ้าอยู่ ดินก็ดูไม่เป็นไร แล้วรักก็จากไป ที่สลายคือใจคน ชั่วฟ้าดินสลายจะไม่รักใครสักคน
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม็กซ์และพี่พลพลด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆก็ถือว่าเสียงคล้ายกันมากๆนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเรามาดูคะแนนโหวตกันอีกครั้งนะครับว่าคุณแม็กซ์จะได้เท่าไหร่และจะได้ผ่านเข้าไปชิง1 ล้านได้หรือไม่ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกนะครับของรายการ Hidden Singer Thailand นะครับอย่าลืม Subscribe มาครับผม